วันนี้เป็นวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สำหรับวันนี้ก็มีไปแจกโรงบุญสองที่ ที่แรกก็คือที่หมู่สองคลองเก้า ที่ที่สองก็คือที่หมู่สี่คูเหนือเขตคลองสามวา ในการเตรียมวัตถุดิบการทำอาหารนั้นก็เตรียมกันตั้งแต่เมื่อวานของตอนเย็นถึงค่ำ ก็มีชาวบ้านหมู่เจ็ดและหมู่แปดคลองสิบมาช่วยชาวกองทัพธรรมในการเตรียมวัตถุดิบ และสำหรับวันนี้ในตอนเช้า อาอาป้าป้าลุงลุงของกองทัพธรรมก็ตื่นมาช่วยกันทำอาหารประมาณตีสี่ บรรยากาศนั้นก็เป็นกันเอง มีการพูดคุยหัวเราะกัน จนเสียงนี้เหมือนเป็นเสียงนาฬิกาปลุกให้เด็กๆสัมมาสิกขาตื่นขึ้นมา เพื่อเริ่มทำหน้าที่ของตนเองได้แล้ว ซึ่งชาวกองทัพธรรมก็เตรียมตัวกันเพื่อไปแจกโรงบุญกันจนถึงพระอาทิตย์ขึ้น แล้วเวลาประมาณแปดโมงครึ่งกองทัพธรรมก็เริ่มขนของเพื่อไปจัดเตรียมสถานที่ที่แจก ของที่นำไปก็มีพวกอุปกรณ์สำหรับการสอนสาธิตการทำอาหาร ไม่ว่าจะเป็นการทำซาลาเปา ปาท่องโก๋ น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน แชมพู การทำดินระเบิดพีซบอม การเพาะถั่วงอก ยาในการรักษาโรคเป็นต้นค่ะ สำหรับอาหารที่นำไปแจกนั้นก็ออกเดินทางไปพร้อมกันเลยค่ะ พอมาถึงโรงบุญที่หมู่สองคลองเก้า ชาวกองทัพธรรมและชาวบ้านหมู่สองก็ช่วยกันยกอาหารลง ขนของลงจัดของกัน และเริ่มแจกอาหารตอนเที่ยง เมนูอาหารก็มีราดหน้า ข้าวราดผัดกะเพรา ขนมก็จะเป็นสาคูข้าวโพดกะทิ ส่วนการสาธิตนั้นจะเริ่มสอนตั้งแต่ สิบโมงเช้าค่ะ
น้ำยาล้างจานกับน้ำยาซักผ้า
ค่ะ คุณอาคะ คุณอารู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ทางเรามาสอนวิธีการทำ
รู้สึกภูมิใจ่นะที่ได้การมาสอนให้เรียนรู้ด้านทำน้ำยาล้างจานน้ำยาซักผ้าของชุมชนแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง
ตางๆอืม อืมค่ะ
อยากจะให้มาอีกสักรอบหนึ่งคือมาสอนให้เรื่อยๆอย่างเงี้ย
อืมค่ะ แล้วคุณอาได้ทานอาหารมังสวิรัติของเรายังคะ
ได้ทานแล้วครับ
รู้สึกรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติดีมากอร่อยมากเลยครับ
อาจะทำความดีอะไรถวายท่านคะ
ก็ทำดีทั่วทำดีเรื่อยๆไปอย่างเงี้ยถวายในหลวง ไม่ต้องทำความชั่วทำแต่ความดีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณตาคะรู้สึกยังไงบ้างคะที่เรามีการมาสอนสอนสาธิตการทำน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ารู้สึกรู้สึกดีใจดีใจพอใจ
อืมดีใจ
ดีใจที่มาแนะนำวิธีทำให้
อืม แล้วคุณตาอยากจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันไหมคะ ไปทำเองอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะทำแต่เรามันคนเดียวอ่ะ
สาวเอาสาว นู่นคนใส่หมวกเนี่ยรอง
อืม
เห็นเห็นก็เห็นก็ทำกันนึกสนุกอยากจะมาทำเขามั่ง
ประธานเนี่ยเนี่ยรองประธานเสื้อสีชมพู ส่วนประธานสีนู้นลอง
อืมนึกสนุกอยากมาทำ
เอออยากจะเรียนรู้มั่ง
ถามลองถามเลยเดี๋ยวแช่ม
อืม สวัสดีค่ะน้องคะ นะคะตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
คนครับ
คนคนอะไรอ่ะ
น้ำยาครับ
คนน้ำยา แล้ว เรารู้สึกยังไงบ้างมาทำน้ำยาสนุกไหม
สนุกครับก็ดีใจด้วย
อืมที่ก็ดีใจ ดีใจยังไงอ่ะ
ดีใจที่ได้ในการเรียนรู้ก็ว่าไป
<laughs> ดีใจยังไงอ่ะ
ดีใจ ดีใจที่ได้ทำครับ
อืมดีใจที่ได้ทำ กินอาหารยัง กินข้าวยังเป็นไงบ้างรสชาติ
กินแล้วครับ
อืม
เผ็ด
เผ็ดไปหน่อยเหรอ
นี่ครูสอนไปไหน
เผ็
<laughs>
ดูสิ
ดแล้วก็เค็มครับ
เอาเผ็ดแล้วก็เค็ม เอา
ครูครูหายแล้วอ่ะครูอ่ะ
เคยกินเปล่าอาหารมังสวิรัติแบบเนี้ย ไม่เคย อืม ครับขอบคุณครับ คุณอาเปิ้มขวัญนินได้พูดคุยกับทีมข่าวว่าในการมาแจกโรงบุญครั้งนี้ มีการตอบรับจากที่นี่เป็นอย่างดี ชาวบ้านทยอยมาเรื่อยๆตลอดทั้งวัน อาหารของวันนี้ทำมาสำหรับ สามร้อย คนก็แจกหมด ส่วนการสอนสาธิตต่างๆก็ได้รับความสนใจดี จนเขาเรียนรู้เสร็จก็ให้เขาสอนต่อคนอื่นๆที่มาใหม่ได้